สวัสดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับวันนี้ที่พระเจ้านำเราทั้งหลายให้มีโอกาสได้ร่วมรับใช้ด้วยกัน และขอบคุณทางศาสนาจารย์ดร.ณรงค์ ทองสุขนะคะ ผู้อำนวยการมูลนิธิ The Bible League Thailand และเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรบ้านถวายที่ให้เกียรติศูนย์ประสานงาน Holy City Chiang Mai ได้มาสัมภาษณ์ท่านเกี่ยวกับนิมิตและภารกิจของ Holy City Chiang Mai ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ วันนี้ก็มี 4 คำถามที่อยากจะเรียนถามอาจารย์เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว Holy City นะคะ
อืม
คำถามที่1นะคะก็คืออยากจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์เป็นศิษยาภิบาลในคริสตจักรนานมาแล้วนะคะ อาจารย์มีนิมิตอย่างไรที่อยากจะขยายแผ่นดินของพระเจ้าใน เมืองเชียงใหม่โดยผ่านคริสตจักรของอาจารย์อย่างไรคะ
ครับ คือการทำงาน ในเรื่องของการขยายแผ่นดินของพระเจ้าหรือการบุกเบิกคริสตจักรถ้าพูดอีกในหนึ่งนะครับ มันก็ทำด้วยกันได้ 2-3 วิธีจริงๆมันมีมากมายหลายวิธีแต่ที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำ ในคริสตจักรของเราและใน องค์กรของเราก็คือว่าเราจะ ใช้วิธีการประกาศเนาะ คือเราสร้างสมาชิกในคริสตจักรของเราธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้เป็นผู้ประกาศนะครับแล้ว ให้เขา เป็นพี่เลี้ยงหรือผู้สร้างสาวกอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นคริสตจักรนั้นจะต้องมีส่วนร่วมในการ ช่วยให้สมาชิกของตัวเองนั้นพัฒนา ตัวเองให้จากการที่เขาเป็นสมาชิกธรรมดาให้เป็นผู้ประกาศและเป็นผู้ที่จะสร้างคนอื่นให้เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้า
ค่ะสำหรับต่อไปนะคะก็คือโดยผ่านงาน Holy City Chiang Mai ปีนี้เราก็จัดงาน Holy City Chiang Mai เป็นครั้งที่ 9 นะคะอาจารย์ก็อยากจะถามอาจารย์ว่าช่วงเวลาที่รับใช้ Holy City Chiang Mai นั้นอาจารย์คิดว่างาน Holy City Chiang Mai มีอิทธิพลต่อคนเชียงใหม่ยังไงนะคะอาจารย์
คือแน่นอนครับคริสตจักรของเราเนี่ยปกติเรื่องของกลุ่มอธิษฐานนั้น เราทำเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่ง เราก็มีกลุ่มอธิษฐานเกิดขึ้นในคริสตจักรในหมู่บ้านในชุมชนที่พี่น้อง หรือสมาชิกของเราอาศัยอยู่
ค่ะ
นะครับ และเราก็ เห็นว่าการที่สมาชิกของเรา มีโอกาสได้เข้าไปมีส่วนร่วม ใน ภารกิจของ Holy City เนี่ย
ค่ะ
ทำให้พี่น้องของเรานั้นได้เห็นแนวทางในการอธิษฐาน เนาะ
ค่ะ
ในการรับใช้มากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ พี่น้องเราเนี่ยหลังจากกลับมาจากงาน Holy City แล้วก็มีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะแล้ว มีโอกาสได้หนุนจิตชูใจคนอื่นที่ยังไม่มีโอกาส
ค่ะ
นะที่เข้ามาร่วมงาน Holy City เนี่ยได้เห็นว่าเฮ้ย Holy City เนี่ยมันมีอะไรที่ทำให้เรานั้นสามารถรับใช้พระเจ้าร่วมกันได้นะครับเพราะฉะนั้นในคริสตจักรของเรานั้นแน่นอนครับก็
ค่ะ
จะว่า มีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้น สาเหตุหนึ่งก็เนื่องจากว่าเขานั้นมีประสบการณ์ในการเข้าร่วมในภารกิจของ Holy City ครับ
ค่ะแล้วก็อยากจะขอคำแนะนำจากอาจารย์นิดนึงนะคะเกี่ยวกับงาน Holy City Chiang Mai นะคะว่าอาจารย์พอจะมีวิธีที่จะแนะนำไหมว่าอยากจะให้คริสตจักรท้องถิ่นมาร่วมมากขึ้นยังไงหรือว่า Holy City ต้องทำอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะอาจารย์
ครับ แน่นอนครับในการทำงานลักษณะแบบนี้เนี่ย ก็มีทั้งคนที่เห็นด้วย
ค่ะ
กับคนไม่เห็นด้วย
ค่ะอาจารย์
นะครับหรือว่าคนที่ เห็นด้วยแต่อาจจะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆนานา
ค่ะ
ที่เขาอาจจะไม่สามารถมาร่วมได้แต่ทั้งนี้ผมคิดว่าการที่เราเข้าไปหาเขา
ค่ะ
เนาะเข้าไปเยี่ยมเยียนคริสตจักรของเขาเข้าไปเยี่ยมเยียนผู้นำและมีโอกาสได้แบ่งปัน วัตถุประสงค์
ค่ะ
และเป้าหมายของ Holy City ให้เขาฟังเนี่ยผมเชื่อว่า ผู้นำหลายคนก็จะเห็นความสำคัญและเห็นวัตถุประสงค์นั้นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นและเท่าที่ผมเห็นมาเห็น
ค่ะ
ทีมงานของ Holy City นั้นก็ไปเยี่ยมเยียนตามคริสตจักรต่างๆอยู่แล้วซึ่งเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามผมก็ยังหนุนใจว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีกลุ่มคริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่งที่อาจจะไม่เข้าใจหรือไม่เห็นด้วยกับภารกิจนี้แต่ก็หนุนใจว่าอย่าท้อใจ
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งหนึ่ง ที่ผมเห็นคือว่าเมื่อเรามีใจเนี่ยพระเจ้าก็จะมีหนทาง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะ เราไม่ควรไปเยี่ยมเยียนเฉพาะคริสตจักรที่เห็นด้วยกับเราเท่านั้น
ค่ะ
เราควรที่จะไปเยี่ยมเยียนกับกลุ่มคริสตจักร ที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับเราแต่ถ้าเราเข้าไปแล้ว
ค่ะ
พระเจ้าดลใจเขาขณะที่เรา
ค่ะ
แบ่งปันเนาะนิมิตนี้ให้กับเขาเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเราจะได้มีคริสตจักร ต่างๆเข้ามาร่วมในภารกิจของ Holy City มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายก็คืออยากขออาจารย์ช่วยหนุนใจพี่น้องคริสเตียนนะคะในการที่เราจะลุกขึ้นที่จะ ประกาศให้กับคนเชียงใหม่และทั่วประเทศไทยของเราด้วยกันค่ะ
ครับ คืออย่างนี้ครับพี่น้อง คริสเตียนทั้งในเชียงใหม่และในประเทศไทยเนี่ย คำว่า Holy City เนี่ยเป็นอะไร ที่บอกถึง นิมิตของพระเจ้าบอกกับเราว่าวัตถุประสงค์ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงคาดหวังในชีวิตของเราอย่างไร
ค่ะ
การที่เราจะ มีส่วนทำให้เชียงใหม่กลายเป็น Holy City ได้นั้น ประชาชนของเชียงใหม่ต้องเป็นคนที่ Holy คือบริสุทธิ์
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ดังนั้น Holy City นั้นอยู่ๆมันจะบริสุทธิ์ขึ้นมาโดยตัวมันเองนั้นคงเป็นไปไม่ได้
ใช่ค่ะ
ดังนั้นมันต้องเกิดจากการที่ชีวิตพวกเราทุกคนนั้นบริสุทธิ์
ค่ะ
นะเมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่ในความบริสุทธิ์เนาะ และผมก็เชื่อว่าคนรอบตัวเราจะเห็นและจะมีโอกาสสัมผัสได้ว่าโอ้พี่น้องคริสเตียนนี่มีชีวิตที่ดีที่บริสุทธิ์มาก
ค่ะ
นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้พวกเขานั้นเริ่มเปิดใจ
ค่ะ
นะที่จะรับฟังข่าวประเสริฐ
ค่ะ
ดังนั้นพี่น้องคริสเตียนครับเราต้อง สำรวจชีวิตของเราทุกวันว่าเรานั้น บริสุทธิ์นะเรานั้นดำเนินชีวิตอยู่ในความบริสุทธิ์ของพระเจ้าแล้วหรือยัง
ค่ะ
และแต่ละวันนั้นเมื่อเราก้าวขึ้นสู่ความบริสุทธิ์ของพระเจ้าในแต่ละวันและคนรอบข้างเรา เนาะ
ค่ะ
เมืองของเรา ก็จะเป็นเมืองที่บริสุทธิ์ในความบริสุทธิ์ของพระเจ้า
ค่ะ
และนี่คือ น้ำพระทัยของพระเจ้า
ค่ะ
ที่อยากจะเห็น เชียงใหม่เป็น Holy City
ค่ะ
ดังนั้นเรา ซึ่งเป็นประชากรของพระเจ้าที่อยู่ในเชียงใหม่ต้องดำเนินชีวิตอยู่ในความบริสุทธิ์ของพระเจ้าก่อน
ค่ะก็ขอบคุณอาจารย์นะคะวันนี้ที่มีโอกาสได้หนุนใจพวกเราและแบ่งปันนิมิตและท้าทายเราทั้งหลายที่จะลุกขึ้นเพื่อเราจะอธิษฐานและเปลี่ยนแปลงเมืองเชียงใหม่ด้วยกันนะคะค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะ
พระเจ้าอวยพรครับ
ค่ะขอบคุณพระเจ้าอวยพรอาจารย์นะคะ